ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่ตลาดหนองแกหรือตลาดชมพู่บุตรนะครับ เสาร์วันที่หนึ่งมกราครับพี่น้องนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับหกสิบหกแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ต้นปีมือแรกนัดแรกนะครับตลาด หนองแกนะครับวันนี้ ถูกช่วงปีใหม่เมื่อคืนนะครับทั้งในหอยทั้งคนสื่อว่าเข้าดาวกัน ตลาดว่ามัน นะครับว่างแห้งครับพี่น้องนะครับมื้อนี้แต่ว่าก็ยังมีควายเข้ามาหลายนะครับสำหรับคลิปนี้พามาเบิ่งควายครับทั้งควายทั้งงัวมื้อนี้หน่อยครับครับพี่น้องนะครับผม ถือถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ตลาดร้อยเอ็ดเลยครับพี่น้องนะครับ มันถือช่วงเมื่อคืนเข้าดาวกันหนักมั้งครับพี่น้องนะครับก็เลยว่างจังหน่อยนะครับแต่ว่ามื้อนี้มีเด็ดๆหลายคู่หลายโคมนะครับมาหอดหมองแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่ต้องแน่นแออัดเราจะถามให้ละเอียดเลยนะครับ ทุกมือมาแน่นแออัดแห้งนะครับพี่น้อง เอา เอา เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกโคมที่แรกครับพี่น้องนะครับ เด็ดเด็ดเลยนะครับพี่น้องอันนี้แม่ลูกนะครับ มาเบิ่ง โคมที่แรกนะครับผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง โคมใหญ่โคมแรกนะครับแม่ลูกนะครับสวัสดีครับไลฟ์ไปไหนล่ะครับนี่
สามแสนสองจ้า
สามแสนสองครับมาเปิดโคมแรกนะครับลูกพ่อได้ครับตัวนี้
เก่าเจริญ
ลูกเก่าจะเลื่อนแม่ท้องไปครับ
แม่กระทองเก่าเจริญด้วยกัน
แม่ท้องได้จักเดือนแล้วครับ แม่ท้องได้สี่เดือนเก่าจะเลื่อนนะครับร้อยเท่าไรครับส่วนสูงแม่ ร้อยสี่สิบดึงยางให้เบิ้งนะครับผม ประมาณร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้องนะครับส่วนสูง แม่ลูกครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบได้อยู่นะครับ เอานะครับ ประมาณร้อยสี่สิบสามแสนสองครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูก ลูกแรกนะครับลูกสองในท้องนะครับเก่าเจริญนะครับใบหลอดครบอยู่นะพี่เนาะ เอานี่ครับใบหลอดครบนะครับคู่แม่ลูก เอามาจากโคมครับมือนี่ อ่าอีก โคมนี่เดี๋ยวครับ โคมนี่แปดหมื่นก็อีกห้าพันครับพี่น้องเอาสำหรับผู้ใหญ่แม่ลูกอันนี้ลูกเป็นโตผูครับ ลูกแรกนะครับแปดหมื่นห้าพัน แม่ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกต่อเล่านี่ครับพี่น้องนะครับ สดดีด้วยครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ สองโคมนะครับของเพิ่น นะครับฝากเบอร์นะครับฮามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสามเจ็ดค่ะ
หนึ่งสามสามเจ็ดอยู่อำเภอธวัชบุรีครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้อง
จ้า
ก็ซื้อสองได้สามนะครับตัวแม่กับประกันท้องให้ได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ประกันท้องได้นะครับขอบคุณหลายครับผม
สวัสดีครับ ผมเอกวลิตทองสมบูรณ์นะครับ จากร้านสาบูรณ์คลังเกษตรครับ เอเย่นโคแมกจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ กินง่ายใช้ดีทวีกำไรนะครับโคแมกใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่ร้านสาบูรณ์คลังเกษตร หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า เก้า เก้า โคแมกนะครับ สูตรไม่มียูเรียทั้งสองสูตร ขอบคุณครับ
เบิ้งอีกสำหรับผู้มักแม่ลูกครับต้นคลิป ให้เบิ้งคมใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนะครับ <laughs> เอาแม่ลูกนะครับผม หลายได้แล้วครับคมที่แรกนี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแม่ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลูกที่ไหนครับ ลูกแรกนะครับลูกพ่อบ้านบ้านนี่หรือว่าเป็นลูกพ่อหลอดครับ พ่อบ้านบ้านนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นครับพี่น้องควายอยู่อำเภอใดครับ ย่างชุ่มน้อยนะครับผมย่างชุ่มน้อยนะครับมาไกลครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเอามาจากตัวเนาะครับมื้อนี้ สามนะครับ เอานะครับแม่ลูกนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นครับพี่น้องนะครับตัวนี้นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ อันนี้ลูกสาวนะครับ แม่มาได้ทับอีกเนาะ บ่มั่นใจนะครับเพิ่นว่านะครับ ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องนะครับแสนสองได้ลูกตัวเมียแม่ร้อยสาม หกสามเจ็ดนะเออร้อยสามแปดด้วยเนาะ ร้อยสามแปดนะครับอันนี้เป็นแม่ท้องป่ะครับกลุ่มนี้ เออเป็นควายฝูงเนาะนะครับเอา แม่นี่หลายไปได้ครับแม่นี่
แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับให้
ประมาณสามห้าสามหก
ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบหกครับพี่น้องนะครับราวๆนี่นะครับส่วนสูง นะครับตัวนี้นะครับ
ราคาเดียวกันครับแสนหนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับตัวนี้ก็สูงพอๆกันเนาะ
ร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดนะครับแต่ว่าผสมมาหรือว่าผสมมันเป็นควายปล่อยฝูงมาแน่ใจเนาะนะครับจะมาตรวจอีกทีนึงเนาะขันอยากได้น้ำกันอีหลีเบอร์โทรเบอร์ใดครับไอ้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่สามสาม
สองสี่สามสาม
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสามนะครับอำเภอย่างชุ่มน้อยจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้องนะครับวันนี้หนึ่งโคมกับอีกสองสาวครับกลุ่มนี้เป็นเป็นควายสาวหรือว่าเคยมีลูกมาแล้วเบิ้ง ควายสาวครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนสูงถือว่า ผ่านอยู่ครับพี่น้องนะครับร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดผมได้เนาะ
ครับผม
เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดครับพี่น้อง ไปหาโคมหน่อยๆเมื่ออีกจักหน่อยนะครับ ขออภัยพี่น้องขอ แม่สาวหน่อยนี่ของไผ่น้องครับนี่ เราจะคล้องคน จักบาทแล้วครับแม่นี่ ว่า ห้าหมื่นแปดพันนะครับตัวนี้ ห้าหมื่นแปดพัน ท้องไปพอ
ต้องแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนกว่านะครับห้าหมื่นแปดเบอร์โทรไปเลยเนาะคุณพ่อ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
อ่าศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามศูนย์
แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับคุณหลายครับคุณพ่อ สำหรับผู้อยากได้ผู้พอพันธุ์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับตัวนี้
ฟันน้ำนมครับฟันน้ำนม
นะครับผู้รุ่นฟันน้ำนมนะครับ
สูงร้อยสี่สิบ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ลูกพ่อไหนครับ
ว่าชัดเจนครับน่าจะเป็น
ว่าว่าชัดเจนเนาะ
ด้านห้าแสน
แต่ว่ารอได้ครับพี่น้องนะครับเบิ้งอัตลักษณ์ได้นะครับผม หน้าตารอได้พี่น้องเบิ้งนะครับ
แข้งขาใหญ่ครับ
หรือว่าแข้งขาใหญ่บึกเลยนะครับ จักจักเดือนเหรอครับอายุเพิ่น
ว่าน่าจะเกินสิบห้าเดือนแล้วครับ
ว่าน่าจะเกินสิบห้าเดือนเนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับเป็นควายที่หนาลึกครับพี่น้อง นะครับเบิ้ง ลำโตหนานะครับลึก ครับพี่น้องสำหรับผู้ใหญ่ผู้พอพันธุ์ไปเห็ดพอคุ้มฝูงนะพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นอีกพอหนึ่งที่อัตลักษณ์มาชัดเจนนะครับวงข้อกับงาม นะครับตัวนี้ควายอยู่อำเภอใดก็ไอ
อำเภอเมืองเลยครับเนี่ย
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเปิดไว้หลายไปไหนเนาะครับ
นิดเดียวครับ
เปิดไว้แสนเดียวนะครับสิบเดียว เบอร์โทรติดต่อได้แล้วครับไอ้
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สี่สาม
สี่สาม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองนะครับขอบคุณหลายๆครับผม แม่สาวน้อยสองตัวในห้องไอ้ปะ
ผู้น้อยผู้น้อย
อ๋อผูน้อยปะพ่อ
ครับครับครับผู้น้อย
เอาผูน้อยนะครับของคุณพ่อเพิ่นตัวละละจักบาทแล้วพ่อ
ครับครับ ครับ อะไรอะไรเศร้าเอ็ด
สองหมื่น
คู่ เออคู่
หนึ่งพันเนาะ
คู่นี่สี่สอง
คู่นี้สี่หมื่นสองเป็นควายตัวผู้นะพี่น้องนะครับตัวผู้
คู่เดียว ครับครับ
ประมาณจะเดือนพ่อซ้ำนี่
หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ
อ่าหกถึงเจ็ดเดือนนี่เนาะ
ครับครับ
นะครับจักตัวเอาพ่อมากกว่านี้
เอามาสามตัวขายแล้วตัวหนึ่งเหลือสองตัว
อ่าเหลือสองตัวเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสอง
สองสอง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องสำหรับผู้
อยู่จตุครับ
อ่าอยู่อำเภอใดก็พ่อ
จตุ
จัตุนะครับวันนี้เพิ่นเอาผู้น้อยมาสามนะครับขายไปแล้วสองนะครับแม่ลูกนี่ของไอ้บ่
แม่นครับผม
รายไปได้ไอ้แม่ลูก
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
ตัวตัวเมีย
เอาลูกตัวแม่ป่ะครับ
แม่น
เอาลูกตัวแม่นะครับเอา
แม่กับตัวแม่
ประมาณลูกที่ไหนครับ
อาจจะลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่นะครับประมาณลูกที่สี่นะครับ นะครับ
เบอร์เทอร์โบเทอร์โบเดียวกัน
เอาแม่ลูกเบอร์โทรเบอร์เดียวกันกับตัวผู้ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับคู่นี้เลยครับ
มีแม่สาวครับ
แม่สาว
มีแม่สาว
เอาแม่สาวจักบาทละครับพ่อ
แสนสี่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับผม
นะครับแขวพึ่งล้นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นแม่สาวลอยเท่าไรครับส่วนสูง
ห้าร้อยหกสิบ
ร้อยที่ไอ้ร้อยสามสิบไปหก
ร้อยสามสิบหกนะครับประมาณนี้นะครับผม ร้อยสามสิบหกนะครับของคุณพ่อเพิ่นเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสองเก้า
ศูนย์สองสองเก้านะครับเอา อันนี้กับคู่แม่ลูกป่ะครับนี่
อันนี้ แม่ครับ
โอ้แม่นี่ทับเบิ่มพันล้านได้จักรอบแล้วครับ
สองรอบภาพนะครับ
สองรอบนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับผ่านสองรอบเปิดร้านไปไหนครับแม่นี่ อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ แสนแสนสอง นะครับหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็ลูกแรกเนาะสองในท้อง นะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงกับอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มา บ่หลายครับ บางแห้งนะครับบางทีควายจะไปใส่เพิ่นนะครับสงสัยนักกันดู นะครับ เบิ่งครับพี่น้องจากที่ผมเคยมาแน่นๆนะครับตอนนี้ ว่างเปล่าครับพี่น้องนะครับ เอาเริ่มเปิดศักราชมามือแรกนะครับนัดหนาแน่นแน่นอนนะครับถือว่านัดนี้มือขึ้นกับสินักกันอยู่พอสมควรอยู่แหละครับมือขึ้นนี่ <laughs> นักกันอยู่พอสมควรนะครับเอาให้เบิ้งมันจะในกระมาหอดแล้วก็เลยพาเบิ้งครับพี่น้อง สำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยง ก็ลองสอบโทรสอบถามมาเบิ้งครับเบอร์โทรผู้พ่อพันธุ์ไปอยากได้ก็ ลองโทรมาเบิ้งอยากได้น้ำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวยาง ไปเบิ้ง นะครับเห็นแม่เปรี้ยวแม่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพายางไปนะครับ โอ้สบายมื้อนี้เว้ย ไอเอากล้วยมาขายมื้อนี้บ่มีอะไรเบียดเสียดเลยสบายลงสบายใจเลยจะบาทละ
เจ็ดหมื่นหาครับ
เจ็ดหมื่นห้าผสมมาไปหน่อยนี่
ต้มแล้วครับ
อ่าได้จักเดือนละไอ
เจ็ดแปดเดือนนี่แหละ
เจ็ดถึงแปดเดือนนี่เนาะ นะครับประมาณทองที่สามบ่หรือสอง ทองสามเบอร์โทรเบอร์ได้ละไอ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสาม
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดเปิดไว้จะบาทก็ได้
เจ็ดหมื่นห้า
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับควายทองนะครับทองผสมตัวเนาะไอ้เนาะ อ่าประมาณร้อย สามหกสามเจ็ดนะครับพี่น้อง สี่สิบเอ็ดเนาะอ่าร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่อำเภอไหนครับ ว่าปีว่าปีปทุมเนาะ ครับมาแต่ว่าปีครับพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่น ซื้อกันแล้วบ่เนาะนี่เนาะคู่นั่น <laughs> ได้กันหลายไปไหนล่ะพ่อ หาหมื่นหานะครับแม่ลูกคู่นี่ครับเพิ่นซื้อออกจากตลาดแล้วพี่น้อง หาหมื่นหาพันนะครับ
ไปไปไปเลี้ยงไปอยู่บ้าน
<laughs> ไปอยู่บ้านไหนล่ะแม่
บ้านดอกลักน้อยร้อยเอ็ด
อ่าดอกรักน้อยร้อยเอ็ด เกษตรวิสัย
จ้าเกษตรวิสัย
<laughs> อ่าคุณแม่เพิ่นสิได้ควายไปเลี้ยงนะครับผมเพิ่นมา
จ้า
โอ้ บ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้ พ่อได้ เบิ่งครับพี่น้องนะครับมี บ่แน่นบ่หนาปานใดนะครับ จักบาทเนาะพ่อแม่นี่ หลายปานใดล่ะครับ สี่หมื่นห้าครับพี่น้องนะครับอ่าเบอร์โทรเบอร์เดียวกันก็แม่ท้องนี่เนาะ สี่หมื่นห้าพันแม่สาวบ่ทันได้ผสมนี่เนาะ ยังบ่ทันได้ผสมนะครับสี่หมื่นห้าพันครับขอบคุณหลายๆครับ หน่อยท้ายตามหน่อยละพี่น้องนะครับ <laughs> ง่วกันหน่อยครับพี่น้องง่วกันนะเจ้า บ่ได้ต่างกันจะบาทละพ่อคู่แม่ลูก
สิขายเก้าสิบแม่กับลูก
แม่กับลูกสิขายเก้าหมื่นนะครับอ่าแม่กับลูกสิขายเก้าหมื่นลูกตัวเมีย ประมาณลูกตัวที่ไหนล่ะคุณพ่อ
ลูกตัวที่สอง
อ่าประมาณลูกตัวที่สอง นะครับแม่ผสมอีกไปเพิ่นว่า
ผสมแล้ว
ผสมแล้วเนาะ ประมาณจักเดือนแล้วในท้อง
ไอ้ก็ว่าผสมเดือนกว่า
อ่าผสมในเดือนกว่าๆเนาะคุณพ่อเพิ่นอยากได้จักบาทก็พ่อ
อันเก้าสิบมองขายก็ทันหูจัก
อ่าเก้าสิบมองขายบ่ทันได้ฮู้
เออ
นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
โอ้ยเบอร์โทรบ่มีคนเทียน
เอา
บัตรประจำตัวก็บอกว่าน้ำ
บ้านใดอยู่อยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านท่าอาสามารถ
อ่าบ้านธาตุอาสามารถเด้อพี่น้องนะครับพ่อหยังก็ครับ
เบอร์โทร
พ่อโทรบ้านธาตุอาสามารถครับพี่น้องคู่นี่นะครับขอบคุณหลายครับพ่อนะครับอันนี้แม่ลูกผูของคุณพ่อเพิ่นจักบาทนะครับพ่อแม่ลูกผู
เดี๋ยว
อ่าน้ำกันนี่เนาะนะครับน้ำกันหลายไปได้ครับคู่นี่
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันแม่ลูกผูแม่ร้อยสามสิบ อ่าสามสิบบวกถึงร้อยสามสิบห้าแล้วเล่านี่นะครับ เอาครับขอบคุณหลายครับพ่อ ควายบลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ทำเบิ้งเนาะนะครับเบิ้ง เบิ้งครับจังผูของสีจังบาทละครับ อ่าสี่หมื่นห้านะครับอ่าควายผูผู้ใด ผู้เลี้ยงผู้คุณกับราคาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ควายผู ควายน่าจะเบิดซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะครับเดี๋ยวถ่ายผ้ายางไปเบิ้ง ในตลาดบรรยากาศ งัวก็ ว่างว่างจังน้อยอยู่นะครับพี่น้องนะครับถือว่า ยามมื้อเช้านะครับเมื่อคืนก็สิ เข้าดาวหกทรงหกห้าเข้าหกหกก็สิหนักกันพอสมควรนะครับ รู้สึกว่า ว่างครับพี่น้องนะครับ นะครับบรรยากาศ <laughs> โอ้ เบิ่งโซนงัวครับพี่น้องจากแน่นๆว่ามีหอดมองที อย่างนะครับถือว่าว่างเลยนะครับเดี๋ยวไปไปเบิ่งราคางัวกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ นะครับจากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ